นายวัชร วัชรกูลสายธนูนางสาวปณิดาสายธนู ห้าพัน บาทอนุโมทนาสาธุ โอ้พญานกยุงทอง
เออ นะบอกบอกว่า ไอ้ส่งไอ้ส่งไอ้ส่งต้นนะต้นนะ
หลังใดเข้ามา
ไอ้ส่งต้นนะพี่ไปเลย
ผู้ใดมีหน้าที่เก็บผ้าก็เก็บเด้อ สาธุสาธุ ร่ำรวยร่ำรวย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าภาพเจ้าภาพใหญ่เจสปอร์ตเพิ่น คุณโยมพันชนกเจ้าของบริษัท สยามฟู้ดคอนเซนเทนต์ อ่า เคยไป ไปนอนโรงงานเพิ่นเที่ยวนึง นั่นแหละมีเที่ยวแรกไอ้ขี่เครื่องบินพอกันเลยมันเหมาเครื่องบินเลย อ๋อไม่ดีใจว่าท่าน บัตรที่บัตรขาสิกลับมาได้เครื่องบินลูกค้าลงทะเล ได้รู้สิพาลงทะเลแล้วบ่ท่าน ประกาศว่าบริษัทโปรดทราบ ช่วงนี้มรสุมกำลังเข้าเราจะพาท่านไปเที่ยวทะเลนะ หัว ปล่อยหัวเครื่องบินคอยว่ามันสมองตีครับวุ่นมาเลย
ใส่บาตรก็ได้ ร้อยล่อล่อ
ใส่หนังสือเจ้าภาพคนเอามาให้อ่านแน่ โอ้
เบิ้ลหรอ ไปยอด ไปยอดไปยอด ครับไปยอดยกบาท
โอ้
ยอดถวาย
อันนี้
นี่บาท
อันนี้สายออสเตรเลียโอ้ยเงินจากต่างประเทศเขาเนี่ย
เออไปถวาย
สายออสเตรเลีย
นี่มาถวายพี่ วันนี้
นายยุทธดา
มาถวายพี่ เข้าใจบนบาท
แสงอาจ
เออนี่บาทเอาไป
รวมยอดกฐินสามัคคี
มาถวายผู้จารนี่ถวายผู้จาร
นางอุไรแสงอาจและครอบครัว
เอา ยังไปว่างไปอย่างนั้นเอามาถวายก่อน
นางแดง
ไปพ่อใหญ่อาวาสมาถวายกัน
พิมพ์ พิมพ์พานทองบอก
อ๋อยังมาเบิดโอเค
สามร้อยรวมยอดเงินได้หนึ่งหมื่น
อ๋อมีต่ออีกอยู่
สามร้อยสิบเก้าบาทขออนุโมทนาสาธุ
สาธุ
อันนี้เพราะท่านได้ร่วมยอดทั้งหมดเด้อ
ไปไปพวกไอ้พวกไอ้ต้องเข้าไปใส่บาตร
อ่า ร่วมร่วมยอดของเจ้าภาพใหญ่เพิ่น
บ่แมนบ่แมน บ่แมนเอาใส่ในบาตร
เพิ่นมาท่านได้ออกมาอยู่
แนวใส่ในบาตร